สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนี้เป็นเกมของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือและถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะ มีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะ ช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่า ผมเป็นคนพิการครับ แล้ว M A N G A พี ดี เอฟ อันนี้เป็น เว็บการ์ตูนนะครับ เว็บแบบ หนังสือการ์ตูนนะ มันมีให้เราโหลดเป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ ลองเข้าไปดูครับ มันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจการ์ตูน อ่า เก่าๆนานแล้วอ่ะ มันไม่ใช่นานแล้วอ่ะ คือมัน หนังสือการ์ตูนเนี่ย มัน เขียนมาหลายปีนมนานมากนะ แล้วก็ยังไม่จบ นะ บางเรื่อง บางเรื่องก็จบแล้วนะครับ พูดแค่นี้ด้วย แล้วก็ มาลุยกันต่อ ตอนนี้ก็อิกกี้เข้ากลุ่มแล้ว แล้วเราต้องเดินไปด้านขวา แล้วเราจะเจอกับ คน เขาวิ่งมาตกใจว่าเขาเจอ คนตาบอดอยู่ที่ กลางทะเลทราย มันก็คืออ่าอะไร เอนดอยเอนโดอะไรเนี่ย เออ เราจะสู้เขาประมาณ เนี่ย คนนี้นะครับ อ่า สู้แล้วก็หนี หนี แล้วก็เรา เราหนี เออ สู้สามเทิร์นนะเนี่ย ดูเลือดเราดีรุ่นเราเอาเป็นไงล่ะ เราต้องใช้อ่า อันดูนะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ทุกคนเลยอ่ะ อ่าและ Stand ของเขาอ่า Stand น้ำปีศาจ เอ่อ ถ้าเป็นในการ์ตูนจริงๆอ่ะมันจะแบบอยู่ไกลแล้วก็นั่งใช้หูฟังใช้เสียงว่า คนเดินมาจากทางไหนอะไรยังไง เนี่ยแล้วถามว่าเฮ้ย เราไม่ลองเลือกดูไออ่าไม่ใช่ดู หนีไปเลยอ่ะก็ลองเลือกเนี่ยครับ มันมีให้เลือกนะ ก็เลือกหนีเลย ต้องหนีเขาประมาณสาม สามครั้งอ่ะเวลา เขาเข้ามาสู้กับเราอ่ะ ไม่เราเขาก็หนีอ่ะ เราก็เดินไปอีกก็เจออีก แล้วก็สู้อีก แต่เราก็หนีนะครับหนีอย่างเดียว คือถ้าเขาเราไม่หนีเนี่ย เดี๋ยวเขาสู้สามเทิร์นเขาก็จะหนีไป มันจริงๆมันไม่หนีหรอกเราอะหนี เพราะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด คือ เราขับรถมาใช่ไหมแล้วโดนเขาตามตามล่าเราอะ แล้วก็มันอยู่ในระยะไกลแบบเขานั่งอยู่แล้วเขาฟังเสียง ฟังเสียงฝีเท้านะเราต้อง นอนนิ่งๆอะไรนะในการ์ตูนนะ มันตื่นเต้นและกดดัน <laughs> ต้องหาดูเอาเองนะ นี่ก็หนีไป ครั้งที่สามเราก็จะหนีอีก และครั้งที่สี่ จะ สู้กับเขา เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยตอนนี้เขาไม่หนีนะแต่เราหนีแทน ถามว่าเอ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้ก็มันเป็นเรื่องเรื่องเขา ถ้าเล่นถ้ามาถึงเราจะต่อยเลยนะต่อยไม่โดนนะครับ จนกว่ามันจะ ถึงเวลาของมันอ่ะ แต่ถามว่า เอ้ย อาโจโจ้เนี่ย มีเพย์หนึ่งไม่ใช่หรออะไรเงี้ย เป็นแบบต่อยกันเออ ผมว่าโจโจ้มันน่าจะทำแบบ street อะ มาตั้งนานแล้ว มีอ่า ไอตัวคู่ต่อสู้เยอะมากนะ เราหนีเราหนี อันเนี้ยเราเลือกหนี ตลอดนะครับเนี่ย และรอบที่สี่เนี่ย เราจะสู้กับเขา เนี่ย เราใช้อ่าหมา มันใช้สแตนไซอะไรของมันเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องโดนโดนพื้นนะ มันหนีไปได้ ถ้าเป็นในการ์ตูนเหรอ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ ก็ มันจะใช้ว่าใช้สแตนไซของมันอะหนีไปแล้วปล่อยให้พวกเราตายอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเราก็เจอ รอบที่สี่พลังผม มีร้อยห้าสิบนะครับ รอบนี้เราจะ สู้เอาเอาเป็นเอาตาย คือในในนี้เหรอในเกมนี้ ต้องใช้ อ่าโจโจ้ต่อยแล้วก็พวกไอ อับดุลกับอ่าคักเคลอินเนี่ย ใช้อันดูนะ เนี่ยโหโดนสี่สิบ สี่สิบนี่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ๋อโดน อ่า เอ็ม พี อ่าเออ เอ็ม พี โจมตีไปเลย ตัวอะไรเนี่ย นี่นอกจากตัวนี้ตัวนี้ต่อยเบาเราก็ อ่าอันดู คือเดี๋ยวผมจะไปหยุดตรง อ่าเมือง อ่า ไคโล เพราะหยุดตรงที่บาร์นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเก็บเลเวลไง ตรงนี้แหละที่เราจะต้องเก็บเลเวล แต่ฉันเล่า ปู่ต่อยเบา น่าใช้อันดู แล้วก็อับดุลโจมตี แล้วก็คาเคียวอินโจมตี ทุกคนโจมตีหมด หมาก็โจมตีด้วยนะ หมาก็ต่อยเบานะ ลวง ได้สองพันนะ สองพันห้าสิบ อยู่กลางทะเลทรายนี่ เทพเลยนะ ใช้น้ำเนี่ย เหลือยี่สิบสองวันแล้วเราก็มาถึงเมืองคาโร อียิปต์นะครับ เราก็ต้องไปที่ร้าน ขายอาวุธนะ เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์นะครับ คือในร้านเขาอะ มันไม่มีคนขายอยู่ แต่มี เหยือกน้ำมั้ง แล้วมีสแตนผู้หญิงอะโผล่ออกมามั้ง มีผู้หญิงออกมานี่ เราโดนสแตนเข้าไป มึงไงจ๊ะพ่อสุดหล่อ แล้วเขาก็เดินหนีไป คือผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบทำตัวเราเป็นแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เดินไปต่อของอีกฝั่งของเมืองนะ เดินไปด้านซ้ายก็ได้มั้ง ซ้ายก็ขวา แล้วเดินเนื้อขวา ไปบาร์เหล้าใช่ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้ นี่เจ๋งอย่างนี้ ใช่เลย นี่บาร์เหล้านะแล้วก็ ตรงนี้มีหีบสมบัติอยู่ในห้องน้ำเราจะต้องไปเอากุญแจ คือเราจะได้ลูกกุญแจ เนี่ยดูแล้วใครยาวมาตั้งก็ต้อง ได้กุญแจมาดอกนึง ก็แค่นี้ครับ จะจบแล้ว จบไปนี่คือผมเลิกเออ เนี่ยถ้าเรามาคุยกับเขานะ คุยกับอ่าไอ เคาน์เตอร์นะ ปุ๊บเขาก็จะบอกเรานะว่า อ่าให้สู้อ่ะมันมีให้สู้กับ ศัตรูสามตัวให้สามสามร้อยใช้เงินสามร้อยแล้วก็ จะสู้ไหมสู้ดิ เนี่ย ไอ ไอ อะไรอ่ะ อ่าแวมไพร์อ่ะมันง่ายมากอ่ะ คนอื่นต่อยหมดนะครับ เว้นแต่โจโจ้ กระโดดงับคอ ให้โจโจ้อ่า ใช้ อ่า ถ้า ไอ อันล่างคนเดียวนะ เนี่ยการการอ่าการเล่นเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็สู้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้กดออกนะไม่กดนะ เราใช้อันที่สองเนี่ย อันแรกอันดูแล้วก็อันที่สองโจมตี ที่เหลือโจมตีหมดเพราะว่าขี้เกียจให้เขาแบบ ใช้ทุกตัวไง เลือดมันมีแค่ประมาณเก้าสิบเอง ร่วง แล้วเอ่อไอ ถ้าเราเก็บเวลอ่ะเราควรเก็บเวลเท่าไหร่ อ่า เวลสิบสี่นะขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำคือเวลสิบสี่ แต่ผมน่าจะเก็บ ไปสักประมาณ ยี่สิบมั้งหรือเยอะไป ไม่รู้ครับแต่ต้องต้องไม่ต่ำกว่าสิบสี่อ่ะ เพราะเดี๋ยวจะต้องเจอพวกอ่ะ บอสเก่งๆอ่ะ อีกเยอะนะเหมือนกัน เพราะตอนแรกเราไอ เลือกสู้ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูดิมันก็มีอีกมันจะมีเลือกเรื่อยๆนะตรงนี้เป็นที่เก็บเวลนะครับ ล่วง เห็นป่ะ ดูว่ากะได้เลย สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยแล้วถ้าเราอยากสู้อีกก็ เลือก ฉันจะให้สามร้อย ตกลงไหมไม่เอา เนี่ยถ้าผมเดินมาฝั่งเนี้ย มันจะคุยง่ายไงถ้าไม่มีคนเนี่ย เวลาเรากดเนี่ย มันก็จิ้ม ที่ตัวเขาได้เลยนะ โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันแล้วเออ ตังอ่ะ ว่า เราจะเก็บเท่าไหร่แล้วไปซื้อยา สองพันห้าร้อย นะครับ ก็แพงอ่ะแพงต้องซื้อไว้เยอะแล้วก็เออถ้าเป็น ห้าพัน นั้นไอ ใช้ชุบชีวิตเนี่ยก็คือใช้ ห้าพัน นะครับ โอเคครับไปก่อนนะครับ